สบายดีทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปเบิงความงามของธรรมชาติของสวิตเซอร์แลนด์ได้มีโอกาสไปเฮดเวียกอยู่ตังแขวงกันเลยบันทึกภาพธรรมชาติงามๆาม,มาฝากทุกคนประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่เมืองล้อมรอบไปด้วยภูและบ่มีทางออกสู่ทะเลมีพล,ลเมืองอยู่ประมาณเก้าล้านคนแต่ประเทศนี้มีภูและธรรมชาติ เป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นเอกลักษณ์ให้คนทั่วทุกมุมโลกอยากมาเห็นความงามของประเทศนี้ในวิดีโอนี้บันทึกเอาภาพภูเขาล่านันมาให้ทุกคนเบ่งและในระหว่างการเดินทางพวกเขาก็หยุดถ่ายรูปอยู่ถึงเปิ้นผูมันก็นงามประมาณนี้ทุกคนในการเดินทางทางรถหรือทางรถไฟเขาจะเห็น วยูธรรมชาติง,งามๆแบบนี้รอบๆตัวเขาถึงจะเดินทางโดนปันไดกก็รู้สึกบวมื่อ่อยนะทุกคนแล้วพวกเขาก็เดินทางมาฮอดจุดหมายปลายทางเมืองซันโมริสแต่ในมื้อนี้จะบได้เว้าถึงเมืองนี้เถอะเดอเอาไว้มื้อน้าจะมาเว้าสู่ฟังใหม่โอเคพบกันในวิดีโอหน้าทุกคนสบายดี